ว้าอุ้ยเย็นมาก
อ่ะแว่นตาหนู
อุ้ยเย็นมาก
ใส่ไม่ได้ เย็นมาก
อู้เย็น
กระโดด
โอ้โห
ดูสิ
โอ้อุ้ยเย็น
เดี๋ยวดึงกางเกงหลุดเลยนะ
ว้าย
<laughs>
เดี๋ยวมาดีๆกัน
ว้าเย็นมาก โอ้ย
ไม่ใส่แล้ว ไม่ใส่แล้ว
เอ้าพี่กูใส่ไหม
ไม่ใส่
ไม่ได้อ่ะ
จะเอาไปให้น้องกันเอามาให้น้องกันหน่อยน้องเกดจะเอาไปให้น้องกันน้องเกดวันนี้ เราจะเอาไปให้น้องกันขอเอาไปให้น้องกันหน่อยสรุปน้องกันจะเล่นหรือน้องเกดจะเล่น
ทั้งคู่เลย
เอา
ลืมตานี้น่ะ
ดูเยอะอีก
เออ นั่นแหละ อย่างนี้แหละถูกต้อง
ดูนะ
ดูนะ
ดูนะ ดูนะ แป๊บนึงคุณแม่จับถุง ดูนี้ดูนี้ข้างล่างเห็นไหมมองเห็นข้างล่างไหม เห็นข้างล่างไหม น้องการเล่นพี่นิกหน่อย
งานดูลืมตาในน้
ลืมตาในน้ำได้แล้วน่ะ
เอาไหม เอาที่ตี
จะเล่นสัตว์
ไปลองดูก่อนถ้าสัตว์นั้นเล่น
ไปสระใหญ่เร็ว
เล่นนาน
ไม่จะเล่นสัตว์เล็ก
เดี๋ยวพี่ประคอง
คนเดียวนะ
เดี๋ยวพี่ประคองเอาไหม
อะไร แต่ยืนดูนะ ถ้าเล่นสัตว์นะจะไม่เล่นนะจะยืนดู
เดี๋ยวพี่ประคอง
ให้
เอาไหมนี่เอานั้นได้ไหม
ให้พี่ออมประคอง
มาเดี๋ยวพี่ประคอง
เอาไม่อยากเล่น
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่จะเล่นสัตว์เล็ก ไหนไปดูกันเลย
ถือให้หน่อย จับนี้ด้วย
นู่นน้องไปแล้ว
ำได้
เห็นไหมเท้าถึง นี่
อ่ะเกตมานี่เร็ว
น้องเกดไปกับพี่โอ
8 9 10
กูตีขาเร็ว เอาลงเอาตัวลงไป ดึงขา ดึงแขนให้สุด เอาแขนออกไปให้สุด จับขอบแบบพี่เหมือนพี่ออม มันไม่ตก มันไม่ตกเก่งมาก ตัวตรงๆ ดีดตัวขึ้น เออ นั่นแหละ
เดี๋ยวไม่พี่กูตีขานะ ดูพี่หน่อยว่าพี่หน่อย นี่ถ้าหนูไม่ตีขาหนูก็จะว่ายไม่เป็น
น้องเกดล่ะ
เดี๋ยวพี่ขายเอาไหมเดี๋ยวพี่จะพาไป
ไม่เอา
อุ้มขึ้นก่อนนั่น บอกให้อุ้มขึ้นก่อน
บอกแล้วเดี๋ยวอย่างนี้
บอกให้อุ้มขึ้นก่อน
อ้วกก่อน
นิกไปดูตัวเองนะ
ยิ้มหวาน ยิ้มหวานใส่กล้องก่อน ยิ้มหวานใส่กล้อง
ทำไมไม่ใส่แว่น
ดูพี่เกตนะดูพี่เกตนะดูพี่เกตนะ
เป็นไงครับพี่มินิก <laughs> เห็นไหม
สบายมาก
ก็ ต้องใส่แว่นนะครับ ดึงหัวลูก ใส่แว่นก่อน พี่นิกยังใส่แว่นเลย อย่าพึ่ง ใส่แว่นก่อนลูก
ใส่แว่นก่อน
ทำเอง
เอาทำเองเนี่ย
เอาดูตาตัวเองแดงหมดแล้วนั่น
ทำเอง
ไม่ได้หนาวแล้วน่ะ
เอาทำซิเอาทำเองทำเองเอา
ผิดทาง
ทาง
แบบว่าทำให้
นี่ทางนี้เอาทำเองจับ ใส่
ลูกเอง
เดี๋ยว
เอามัน
ให้
กระโดดเลยคุณเก๊กกระโดดเลย
ได้เป็นไงที่ใส่แว่นน่ะ
มานั่งตรงนี้ มานั่งตรงนี้
หลับตาเล่น
เดี๋ยวขาเลยโอเคอย่างนี้
จะดูเรียนอีกนะ
น้องจะต้องเข้ามา
พี่กูดไม่สู้ อ่ะ เดี๋ยวโดนน้ำ พี่กูดเล่นกับพี่เลย เล่นไหม
แต่รู้ตีขา
I couldn't read it.
ใช่มันจะเล่น
ฮะ อะไรนะ
จะเล่นน้ำ
จะเล่นแล้วเหรอ โอเค มากระโดดนะเอาเขาบอกห้ามกระโดดเนี่ย
นั่นไงป้าย
เอาพี่กู๊ดอ่านพี่กู๊ดสอนอ่าน
นี่ไงน้องกันดูสไปเดอร์แมนน้องกันทำให้ดูหน่อย
อ่านว่าอะไรนะ
ทำให้ดูหน่อยจับตรงนี้
โอ้
จับแล้วก็ทำให้ดูหน่อย
บ้าบ้า
เออ
อยากจำ
โอ้
พี่อ่านก่อนนะคุณก็อ่านให้ฟังหน่อยนะ
ขาก่อน
ห้ามกระโดดไม่เห็นป้าย
<laughs>
ไม่ได้กระโดดแค่จะ jumping นั่นไง
จับ
น้ำเข้าหูหมดเลย โดนแน่
เฮ้ยดูนะคะ
โดนแน่
ตีขาก่อน ตีขาก่อน10 ครั้งใช่ปะ เซฟ
น้อย
ขึ้นใช่ไหม
น้องเกียร์ว่ายน้ำเสร็จแล้วทุกคน
พัก โอ้ my god
กระโดดลงเลย
ช่วยด้วย help me please
ถือแบบนี้
โอ้ยเหรอ
ประคองประคองไว้ดีๆใช่แบบนั้นแหละไม่ต้องกลัวพี่ถืออยู่
Let it go
ถือดีๆ
ลงไหม
เอเอ
ลงเลย
เมื่อกี้ก็มา
เอ๊ะมีผู้ประสบภัยมาอีกคนนึง
เอเอ
ถือดีๆเห็นไหมเนี่ยจะจมแล้วถือดี เออนั่นแหละนั่นแหละ โอเค พี่ขายัง
ไปเลย
ดูด้วย
ฮะ โอ้พอแล้วเหรอ
อาวุ
ขึ้นไปทำอะไรขึ้นไปทำไข่เจียวมาให้กิน
นี่เราใครจะขึ้นไปทำไข่เจียวให้กิน
เหรอ ขึ้นไหม
อุปกรณ์ยัง
ไอ้ยก อย่า อย่า
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะสอนวิธีลงคนเดียว
มือไก่
เก็บนั่งลงนั่งลง
อย่าอย่า
ค่อยๆคลานค่อยๆคลาน
งั้นขึ้นเหรอ ใช่ไหม
แล้วก็ลงมาตรงนี้ค่อยๆลงมาช้าๆไม่ต้องกลัว
ไม่เอา จะขึ้นใช่ไหม จะขึ้นใช่ไหม ไปแล้ว พี่โยก
ดูน้ำกันขึ้นสระ
ไป
เห็นน้ำกันขึ้นสระ
ไปเลยไป
เห็น
ลองขึ้นมา
เล่นน้ำ เล่นน้ำแล้วสวย
ถ้าจะกินขนมใช่ไหม ถ้าจะกินขนมไปล้างตัวพอแล้วเล่นไม่เล่นน้ำแล้ว โอเค โอเค ไปล้างตัวตรงนู้นไปอาบน้ำให้ก่อน
พอแล้วใช่ไหม
พอแล้วครับ น้องกันจะกินขนมแล้วใช่ไหมครับลูก หนาวอันนี้เผ็ดไปแม่พาไปอาบน้ำก่อน
บ๊ายบายพี่แล้ว
ไปล้างตัว เดี๋ยวถอดให้ จะกินขนม ไปล้างตัวก่อนถ้าจะกินขนมมันหนาวอยู่มันหนาวอยู่ไปล้างตัวตรงนู้น
โอเค เออ อย่างนั้นแหละ
บายบาย
จำวิธีลงได้ไหมลงยังไง
ลง ห้ามดูด
ล้างตัวให้เสร็จ เงยหน้าขึ้นสิจะได้ดูจิ้งจก
มีหอยทากไหม
มันทำไมไม่อันนี้วะ มันจะเสร็จตอนไหนไหนน้องการรีบทำให้มันเสร็จดิ
กี่โมงแล้วอ่ะ
4 โมงอ๋อ การเร็ว
กว่าจะได้ไปซื้อหมูกระทะ
พอแล้ว
โอ้
ก่อนไว้เออก่อนนี้ ก่อนนี้ใช่
ขอหน่อย เอามา
ไว้เมา
เอามา นั่น
ลงแบบนี้
พี่คุณหนาวไหม
ดูนี่ทำอย่างนี้ เอาไว้ตรงนี้ก่อนเอาไว้ตรงนี้ก่อน นี่ทำแบบนี้นะเอามือจับนี่
ลงมา
จับได้เปล่าเอามือจับนี่
ลงมา
ค่อยๆถลายก้นมา
ลง
เอ้ยเดี๋ยว
เกดเอามา
สบายใจ
ขึ้นดีกว่า ไปแล้วขึ้นดีกว่า
พ่ออะไร พ่อเหรอ
โอเค
เฮ้ยว่ายไปกลับเดียว
สบาย
ว่ายไปกลับ
สมจริงมากที่อุตส่าห์รอทั้งวัน อย่ากลัวลูก
ว้าว น้องกระดูก
เออใช่เห็นไหม แรกๆกลัวใช่ไหมแต่มันไม่มีอะไรที่น่ากลัว ดูน้องเขาเล่นคนเดียว เราใส่คนเดียว
มือเหี่ยวแล้ว
ใช่
พูดเก่ง
ค่ะ
อุ้ยพูดอีกครั้งหนึ่ง
มีวิธีเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ทำได้ เดี๋ยวก็ทำได้
อุ้ยหนาวหนาวหนาว หนาวหนาวหนาว
หนาว
โอเค
โปรดไม่มีสิทธิ์ขึ้นตรงนี้ หนาว หนาว นั่น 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 นั่น